เราจะอยู่ร่วมกันฉันพี่น้อง จะประคองกันไปให้ถึงฝัน เปิดใจกว้างว่าอย่างไรว่าตามกัน สำนึกมั่นมุ่งเน้นความเป็นทีม
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอั๋นอโนชาวงกาสาครับกับรายการคิดใหญ่ใจดีครับวันนี้เป็นเรื่องราวคิดใหญ่ๆครับของผู้หญิง 200% หรือธรรมทายาทหญิงนั่นเองครับซึ่งที่ผ่านไปนะครับก็เป็นภาพกิจกรรมครับความน่าสนใจและก็ความประทับใจของการอบรมในครั้งนี้ครับซึ่งวันนี้ครับเรามีหนึ่งในพี่เลี้ยงครับมาพูดคุยกับเราในรายการครับนั่นก็คือพี่ทิพย์นภาพรหมวดใหม่หรือว่าพี่ฝนนั่นเองครับสวัสดีครับพี่ฝนครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชื่อทิพย์นภาพรหมวดใหม่ค่ะ หรือว่าชื่อฝนนะคะชื่อเล่นค่ะ
ครับ
ก็ตอนนี้รับบุญอยู่ที่กองประสานงานชมรมพุทธนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่า วันนี้นะคะได้มาอยู่ในฐานะบทบาทของการเป็นหนึ่งในทีมงานนะคะ จัดอบรมธรรมทายาทหญิงเนี่ยค่ะ ซึ่งเมื่อย้อนไปเมื่อ4ปีที่แล้วนะคะ เราก็เป็นน้องเนี่ยค่ะ รู้สึกว่า เราได้โดนฝึกเยอะมากเนี่ยค่ะในเรื่องของวินัยหรือว่าคุณธรรมต่างๆมากมายนะคะที่ทีมงานพี่เลี้ยงเนี่ยได้จัดให้พวกเราเนี่ยค่ะแล้วก็วันนี้รู้สึกว่าเรามาเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยค่ะก็ได้มีโอกาสเหมือนกับได้ย้อนกลับมาสู่บรรยากาศทำให้อีกครั้งหนึ่งนะคะได้มีโอกาสฝึกตัวแบบก้าวกระโดดเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเบื้องหลังการจัดเราคิดว่าการเป็นน้องนะคะเป็นผู้เข้ารับการฝึกเนี่ย
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
มันก็หนักแล้วนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วผู้ที่อยู่เบื้องหลัง
พี่เลี้ยงหนักกว่า
ใช่ค่ะคือต้องตื่นก่อนนอนทีหลังประชุมเยอะแยะมากมายนะคะ
ครับผม
ใช่ค่ะก็รู้สึกปลื้มแล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะคะที่ได้มาทำหน้าที่ตรงนี้
ครับผมทราบข่าวว่าในโครงการนี้มีการฝึกภาคสนามด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เหมือนว่าเอาพี่ตำรวจพี่ทหารตัวเป็นๆนะครับมาฝึกให้กับน้องๆธรรมทายาทหญิงเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะมาฝึกจริงๆเลยกับน้องธรรมทายาทหญิงนะคะ
เจ้าหน้าที่มาจากที่ไหนครับผม
ก็เป็นจากเจ้าหน้าที่ที่คลอง3นะคะสถานีตำรวจภูธรคลอง3ค่ะ
อืมครับ
ค่ะก็มาฝึกกันนะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงนะคะก็ต้องฝึกไปด้วยนะคะเราจะเห็นว่าผู้ชายใช่ไหมคะธรรมทายาทชาย
อืม ครับ ครับ
ก็มีเหมือนกันนะคะไปที่ ที่อะไรนะคะที่ ไปมา
<chuckles> ผมจำไม่ได้ครับ
โอเค
<laughs> โอเคครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าในเรื่องของโดยหลักนะคะเรื่องที่เราจะฝึกก็คือเรื่องของวินัยเคารพอดทนเนี่ยค่ะโดยเฉพาะเรื่องวินัยใช่ไหมคะในการอยู่ร่วมกันหมู่คณะเยอะๆแล้วก็ผู้หญิง
ครับ ใช่ๆครับ
ทั้งโครงการเลยนะคะเกือบ400กว่าชีวิตนะคะดังนั้นเนี่ยวินัยสำคัญมากก็จะฝึกในเรื่องของระเบียบแถว
อืม ครับ ครับ
นะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะในเรื่องของความตรงต่อเวลาค่ะในส่วนของเคารพนะคะเคารพก็ในเรื่องของเคารพครูฝึกนะคะพระอาจารย์ในโครงการรวมถึงพี่เลี้ยงนะคะก็จะมีหลายๆส่วนค่ะที่ช่วยกันอยู่ในโครงการนะคะน้องก็จะได้ฝึกบทตรงนี้ไปด้วยนะคะแล้วก็สุดท้ายเรื่องความอดทนค่ะแน่นอนว่ามาอบรมโครงการนะคะก็ความอดทนเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะที่น้องๆจะได้รับกลับไปค่ะน้องๆก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของการอยู่ร่วมกันกับ
ครับ
เพื่อนๆนะคะคนจำนวนเยอะเนี่ยค่ะก็กลับออกไปเขาก็จะได้ มีคุณธรรมเหล่านี้ค่ะไปใช้ต่อในมหาวิทยาลัย
ครับผมซึ่งปีนี้เราจัดที่ไหนที่ไหนครับ
ค่ะ ปีนี้นะคะก็จัดที่วิหารคดค่ะ
อืม
คอมงค12 13นะคะแล้วก็ต้องบอกนิดนึงนะคะว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่เราได้มีการนำเอาหลักสูตรนะคะที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวนะคะได้เขาเรียกว่าท่านให้เป็นแม่บทไว้ในเรื่องของความดีสากล4อย่างใช่ไหมคะนั่นก็คือเรื่องความสะอาดความ
อ๋อ ครับ ครับ สะอาดใช่ครับ
ระเบียบสุภาพแล้วก็ตรงต่อเวลา
ภาพแล้วก็ใช่ครับผม
นะคะควบคู่กับ ในเรื่องของ5ห้องชีวิตนะคะที่น้องๆจะได้ฝึกไปพร้อมๆกันค่ะ
อืม ครับแล้วในโครงการเนี่ยมีน้องๆธรรมทายาทหญิงนะครับ มีแอบซุกขนมไว้ในเต็นท์ไว้ในที่นอนบ้างไหมครับ
ก็มีบ้างนะคะเป็นธรรมดาของน้องๆในช่วงแรกๆนะคะ
ในช่วงแรกๆ
ช่วงแรกๆเป็นช่วงการปรับตัวค่ะแต่ช่วงหลังเราก็มีการพูดคุยกันนะคะซึ่งน้องๆก็น่ารักอยู่แล้วเขาก็เชื่อฟังค่ะ
เข้าใจแล้วครับสำหรับ
ใช่ค่ะ
ที่มาของคำว่าผู้หญิง 200% ใช่ไหมครับที่ 100% แรกมาจากทางโลกแล้วก็อีก 100% มาจากทางธรรมใช่ไหมครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะค่ะในส่วนของทางธรรมนะคะก็จะเห็นว่า เราพยายามจะฝึกน้องนะคะในเรื่องของทางโลกในเรื่องของวินัยเคารพอดทนแล้วก็ความดีสากลแล้วก็ห้าห้องชีวิตเยอะแยะมากมายเพื่อที่จะในเรื่องของเวลาเขานั่งธรรมะเนี่ยค่ะเขาก็จะได้เรียกว่าในเมื่อหยาบก็สุดเฉียบใช่ไหมคะ
ครับ อืม ครับ
ละเอียดก็ต้องสุดฉิวเหมือนกันนะคะเหมือนที่คุณยายอาจารย์ของเรานะคะท่านก็เป็นต้นแบบ
อืม ครับผม
อยู่แล้วนะคะ
ครับก็อยากถามพี่ฝนว่าจุดเด่นของโครงการนี้มีอะไรบ้างครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมีโครงการเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นโครงการอบรมอุบาสิกาแก้วโครงการสมาธิแก้วอะไรอย่างเงี้ยครับจุดเด่นของโครงการอบรมธรรมทายาทหญิงเนี่ยมีอะไรบ้างครับผม
ค่ะ ค่ะสำหรับโครงการธรรมทายาทหญิงนะคะ
ครับ
อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของระยะเวลาในการจัดค่ะเพราะว่าปีนี้นะคะเป็นปีที่ 30 แล้ว
ครับ
นะคะ30 ปีโครงการธรรมทายาทหญิงแล้วก็ทุกปีนะคะเราก็จะมีการพัฒนาหลักสูตรมาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือหลักสูตรที่เรานำมาใช้ในการฝึกอบรมเนี่ยค่ะก็จะน้องๆก็สามารถจะนำไปใช้จริงไปต่อยอดในการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยได้ค่ะ
ครับ ครับผมทราบว่าถ้าเป็นนักสร้างบารมีตัวจริงเนี่ยถ้าเป็นฝ่ายหญิงนี่ต้องมาเข้าโครงการอบรม
ใช่แล้วค่ะน้องอั๋นก็คือต้องผ่านการอบรมโครงการธรรมทายาทหญิงทุกท่านเลย
ธรรมทายาทหญิง อืมครับผมที่จะถือว่าเป็นแนวทางในการปฏิบัติที่ดีใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะเป็นเครื่องการันตียืนยันว่าใช้ได้อะไรอย่างนี้นะคะก่อนเข้ามาสร้างบารมีเขตไหน
อา ครับผมถ้าท่านผู้ชมนะครับยังนึกภาพไม่ออกครับวันนี้เรามีภาพบรรยากาศของการอบรมโครงการธรรมทายาทหญิงครับมาให้กับทุกๆท่านได้ชมกันเชิญชมครับ
ค่ะ
ตลอด 30 ปีของโครงการธรรมทายาทหญิง อบรมบ่มเพาะ ทหารกล้าแห่งกองทัพธรรมฝ่ายหญิง รุ่นแล้วรุ่นเล่า โดยมีคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ครูผู้สืบสานวิชาธรรมกาย เป็นต้นบุญต้นแบบ แม้ต่างที่มา แต่หลอมหัวใจให้เป็นหนึ่งเดียวกัน นิสิตนักศึกษาเกือบ 300 คน จากสถาบันอุดมศึกษาต่างๆ ทั้งในและนอกประเทศ เดินทางเข้ามาร่วมโครงการอบรมธรรมทายาทหญิง รุ่นที่ 30 โดยมีเป้าหมายเดียวกัน นั่นคือการฝึกฝนอบรมพัฒนาตนเอง ให้เป็นผู้หญิง 200% ที่สมบูรณ์แบบทั้งภายนอกและภายใน
ก่อนที่จะมาค่ะก็ได้ drop ออกจากโรงเรียนที่สวีเดนประมาณปีครึ่งอะค่ะแล้วก็ทำงานเก็บตังค์ซื้อตั๋ว จากสวีเดนมาเมืองไทยด้วยตัวเองค่ะแล้วก็ได้นัดกับน้องๆประมาณ2คนนะคะว่าจะมาอบรม ที่คอร์สที่เมืองไทยเนี้ยค่ะ
คือตอนแรกคิดว่าอยากเอาบุญให้แม่ค่ะ แล้วก็คิดว่าตัวเองน่าจะพัฒนาศักยภาพได้มากขึ้นหลังจากผ่านโครงการนี้ ก็อยากจะ ทำอะไรสักครั้งในชีวิตที่แบบเป็นช่วงชีวิตที่มีค่า เช่นการถือศีล8 50 วันหนูว่ามันเป็นช่วงชีวิตที่มีค่ามากค่ะ
เราก็มีโรคประจำตัวผ่านการป่วยการไม่สบาย ผ่านชีวิตที่ใกล้จะถึงความตายอย่างเงี้ยค่ะคือก็เหมือน เข้าใจดีว่า ระยะเวลาที่เรามีอยู่มันไม่มากค่ะก็เลยทำให้เราเข้าหาธรรมะ พอเห็นโครงการปุ๊บตัดสินใจเลยสมัครเลย มันเป็นโอกาสในวิกฤต ที่เราค้นพบมันทำให้เราได้เข้าหาธรรมะทำให้เราได้ ทำสิ่งดีๆให้กับชีวิตอะค่ะ
50 วันในโครงการ คือการเรียนรู้ในอีกโลกหนึ่งที่แตกต่างออกไป กิจวัตรกิจกรรมทุกอย่างเป็นไปเพื่อการสั่งสมบุญบารมี ได้เรียนรู้ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ซึ่งถ่ายทอดจากพระอาจารย์สู่ผู้เข้ารับการอบรม การชี้แนะแนวทางในการดำเนินชีวิตจากพี่เลี้ยงสู่น้องๆ การฝึกฝนขัดเกลานิสัยผ่านกิจวัตรประจำวัน อาทิเช่น การรับบุญต่างๆ โดยใช้มาตรฐาน ความประหยัด สะอาด ความเป็นระเบียบ รวดเร็ว เรียบร้อย และละเอียดละออ โดยมีต้นแบบจากคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ ขนนกยูง
ก็ที่อยู่ในไซต์นะคะก็คือก็จะได้เรียนรู้ห้าห้องชีวิตประจำวันคือซึ่งเป็นปัจจัยสี่ของเราเลยอะค่ะก็คืออันแรกก็คือห้องนอนเนี่ยเราตื่นมาต้องพักเก็บที่นอนเก็บอะไรให้มันเป็นสัดเป็นส่วนนะคะก็จะได้เพื่อจะได้เก็บหยิบจับได้ง่ายเงี้ยค่ะแล้วก็ไปห้องน้ำก็ทำความสะอาดปกติอยู่บ้านใช้ห้องน้ำออกก็เสร็จแล้วเงี้ยแต่มาอยู่ที่นี่ต้องใช้เสร็จก็ต้องแบบ ถูเช็ดทำความสะอาดแบบให้คนอื่นเข้ามาทำความรู้สึกว่าเนี่ยเราเป็นคนแรกที่มาใช้ห้องน้ำเนี่ยค่ะ
คือตอนแรกเนี่ยคือไม่คิดว่าจะได้อะไรหลายอย่างขนาดนี้ เพราะว่าคิดว่าจะได้มาแค่นั่งสมาธิเฉยๆ แล้วพอเอาเข้าจริง ๆ คือทุกอย่างรวมกระทั่งแบบ ตั้งแต่ความคิดมาให้มองในแง่บวกว่า ต้องมองยังไงยังไงชีวิตถึงจะแบบมีความสุข แล้วมาถึงการปฏิบัติตัวก็แบบวัฒนธรรมคุณยายก็คือสะอาดเร็วเรียบเงียบประหยัดนะคะ คือมันใช้ได้ตลอดแล้วใจก็เข้ากลาง มันมีสติทุกครั้งที่เราทำอะไร
ก็ดีใจที่ได้เข้ามาอบรมอะค่ะ เพราะว่าเพิ่งเรียนจบปริญญาตรีแล้วกำลังจะเรียนต่อแล้ว มีหลายอย่างที่ตอนเรียนมาเจอข้อบกพร่องในตัวเอง และนี่ก็เป็นโอกาสดีที่จะได้มาฝึกฝนแล้วก็เปลี่ยนนิสัยข้อบกพร่องที่ไม่ดี
คุณสมบัติของคุณยายค่ะที่หลวงพี่ท่านได้สอนไว้ก็คือสะอาดเร็วเรียบเงียบประหยัดอะค่ะซึ่งทุกอย่างอะค่ะมันเป็นสิ่งพื้นฐานนะคะที่เราสามารถทำได้จริงอะค่ะแล้วก็ทำแล้วก็เกิดผลประโยชน์กับตัวเราเองมากที่สุดอะค่ะ
การปฏิบัติธรรม คือหัวใจสำคัญของโครงการ ที่ผู้เข้ารับการอบรมจะได้ฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ และเมื่อดวงใจทุกดวงเข้าถึงความสงบ ใส สว่าง เป็นดวงใจที่มีพลังอันบริสุทธิ์ และแผ่ขยายกระแสความดี ออกไปสู่คนรอบข้าง ให้ดำรงอยู่บนเส้นทางแห่งความดีที่แท้จริงของตนเองและผู้อื่นต่อไป
การนั่งสมาธิเป็นอะไรที่แบบ มันน่าอัศจรรย์นะคะ มันทำให้เรานั่งได้แบบเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงแบบจากที่เรานั่ง5นาที10นาทีแล้วก็ปวดหลังเมื่อยไม่นั่งแล้วก็แบบทำให้เราพบความสุข นั่งแล้วก็อมยิ้มได้ นั่งแล้วก็แบบ นั่งทำตาหลับตาพิมพ์นั่งสบายใจไม่สนใจว่ารอบข้างจะเกิดอะไรขึ้น แล้วเราก็มีความสุขอะค่ะ คือแค่นั่งหลับตาอมยิ้ม แต่เราก็มีความสุขได้
หนูไม่เคย รู้วิธีการนั่งสมาธิแบบนี้มาก่อนค่ะ แล้วก็พอได้มาประสบเจอเองกับตัวเองมันทำให้หนู มีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ วันหนึ่งค่ะหนูก็กำลังรับบุญ ก็ได้ตึกธรรมะไปด้วย จู่ๆก็องค์พระใสก็ผุดกลางท้องขึ้นมาค่ะ มีความสุขทั้งวันเลย เห็นอะไรก็แจ่มใสเบิกบานได้ทั้งวันค่ะ มีความสุขมากค่ะ
ระยะเวลาเกือบ2 เดือน ในโครงการอบรมธรรมทายาทหญิง คือช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ ที่อาจเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้อย่างอัศจรรย์ ดุจดังคลื่นแห่งความดี ที่ค่อยๆแผ่ขยาย กว้างและไกลออกไป จนหาที่สิ้นสุดไม่ได้
สิ่งที่ประทับใจที่สุดนะคะคือการได้มีความสุขได้หาความสุขจากภายในค่ะเป็นความสุขที่เราสร้างขึ้นได้เองค่ะโดยที่เราไม่ต้องไป ร่วมสร้างกับคนอื่นหรือว่าต้องทำให้คนอื่นทำให้เรามีความสุขค่ะแต่ว่าเราสามารถสร้างความสุขจากตัวเราเองได้ค่ะ
เรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่โชคดีมากๆที่เราได้มาอยู่ตรงนี้ที่เราได้มาเจอเพื่อนๆที่ดีๆอย่างนี้เจอพี่เลี้ยงที่มาดูแล take care เราดีอย่างนี้ค่ะ ทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นแล้วก็มีกำลังใจที่จะทำดีต่อไปแล้ว ก็แบบมีเป้าหมายชีวิตที่ดีกว่านี้ที่แบบมุ่งมั่นกว่านี้ค่ะว่าอยากจะมาช่วยหลวงพ่ออยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่านี้
ค่ะสำหรับเยาวชนวัยรุ่นนะคะที่ยังไม่รู้ความจริงของชีวิตเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา อาจจะมองว่ามันล้าสมัยแต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวแล้วก็สำคัญมากๆค่ะสำหรับ วัยอย่างเราค่ะ
โครงการนี้ค่ะมันเหมือนว่าให้เราเข้ามาฝึกฝนอบรมตัวเอง แล้วก็เราสามารถพัฒนาศักยภาพแล้วนำสิ่งที่เราได้จากโครงการนะคะไปบอกต่อให้กับเพื่อนๆพี่ๆค่ะในมหาวิทยาลัยค่ะ
ค่ะก็หนูก็อยากจะเชิญชวน น้องๆทุกคนนะคะมาลองใช้ชีวิตเป็น ธรรมทายาทหญิงสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะเพื่อเราจะได้สัมผัสชีวิตที่เรียบง่ายและสงบอย่างที่ ตัวหนูเองได้รับมาค่ะ
ธรรมทายาทหญิง แก้วกล้าอุทิศตน ฝึกฝนคุณธรรม ตอกย้ำอุดมการณ์สืบสานวิชาธรรมกาย มุ่งไปสู่เป้าหมาย ถึงที่สุดแห่งธรรม รวมใจเป็นหนึ่งซาบซึ้งอุดมการณ์สมานสามัคคี มีใจใฝ่วิชา แก้วกล้าอดทน มากล้นกตัญญู รอบรู้เคารพ รักสงบมักน้อย เรียบร้อยมีวินัย พลานามัยสมบูรณ์
สาธุ
โอ้โห เห็นจากสกู๊ปแล้วนะครับ น้องๆ เหล่าธรรมทายาทหญิงนะครับ ก็มีการฝึกฝนอบรมตนเองอย่างเข้มข้นกันเลยทีเดียวครับ ทราบว่าเบื้องหน้าเนี่ยมีความงดงามสง่างามมีความเรียบร้อยไงครับ ส่วนเบื้องหลังเนี่ยเป็นไงบ้างครับ
ค่ะสำหรับขั้นตอนในการเตรียมงานนะคะเบื้องหลังก็
ครับ
อย่างแรกเลยค่ะเรื่องของหลักสูตรนะคะก็จะมีนำโดยพระอาจารย์นะคะก็จะ
ครับ
นำทีมงานพี่เลี้ยงทั้งหมดนะคะก็คือไปอบรมหล่อหลอมก่อนเพื่อที่จะคิดหลักสูตรนะคะออกมาแล้วก็พี่เลี้ยงแต่ละคนนะคะก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าพี่เลี้ยงเนี่ยมาจากหลากหลายสำนักนะคะมาจากหลักที่หลัก
ครับ อืม ครับ
ต่างที่กันนะคะก็ต้องมีการหล่อหลอมกันก่อนนะคะแล้วก็ได้มีโอกาส เข้าไปกราบอย่างพระภาวนาวิริยคุณนะคะหลวงพ่อทัตตชีโวนะคะก็เข้าไปกราบขอเขาเรียกว่า
ครับ โอวาท
โอวาทนะคะในการที่จะนำมาใช้ในโครงการนี้ค่ะแล้วก็ในส่วนของการสัมภาษณ์นะคะก็น้องๆก็จะได้มีโอกาสมาเจอกับพระอาจารย์แล้วก็พี่ๆนะคะทีมงานพี่เลี้ยงทั้งหมดเลยนะคะก็จะในช่วงสัมภาษณ์เนี่ยเราก็จะมีเปิดโอกาสด้วยกันนะคะสัมภาษณ์ประมาณ4รอบนะคะให้กับน้องๆที่สะดวกรอบไหนก็มา
ครับ ครับ 4 รอบนี้หมายถึงยังไงบ้างครับ
ก็เขาเรียกว่าช่วงต้นเดือนค่ะก็มีช่วงต้นเดือน
อืมช่วงสะดวกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็ใครสะดวกช่วงไหนก็มานะคะได้เลยแล้วก็ในส่วนของกว่าที่เราจะให้น้องเข้าในโครงการก็จะต้องมีการไปทำความสะอาดนะคะแล้วก็ไปดูแลความเรียบร้อยของพื้นที่จัดอบรมนะคะก็ต้องช่วยกันด้วย2มือของเรานะคะตั้งแต่ทุกอย่างเลยค่ะน้องอั๋นตั้งแต่การทำสะอาดโน่นนี่นั่นประสานงานติดต่อนะคะ
อ๋อ ครับ ห้องน้ำ อ๋อ
ในการที่จะร่วมมือกับสำนักต่างๆเนี่ยค่ะเพราะว่าโครงการเราค่อนข้างจะเป็นโครงการที่ใหญ่นะคะก็ต้องเขาเรียกว่าดีลงานกันหลายส่วนค่ะ
ครับ โอ้ฟังพี่ฝนเล่ามาแล้วนะครับทีมงานพี่เลี้ยงเนี่ยทำงานกันหนักเลยทีเดียวครับกว่าจะทำให้น้องๆ เขาเรียกอะไรผ่านการอบรมมาได้จนตลอดโครงการเนี่ยครับในด้านของน้องๆเนี่ยเขาต้องทำยังไงบ้างครับกว่าที่จะออกมาเห็นเหมือนกับสกู๊ปที่ออกมาเมื่อกี้ครับผม
ค่ะก็ในส่วนของน้องๆนะคะถ้าเกิดพี่ดูเนี่ยมันจะมี3ช่วงด้วยกัน
ครับ
ในการอยู่โครงการของเขาช่วงแรกจะเป็นช่วงของการปรับตัวให้เข้ากับสถานที่หรือว่าทีมงานพี่เลี้ยงรวมถึงเพื่อนๆที่มาฝึกอบรมด้วยกันนะคะ
อืม ครับ ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องความเป็นอยู่ค่ะต้องบอกว่าน้องๆเหล่านี้ค่ะต่างก็มีพื้นฐานจิตใจที่ดีอยู่แล้วนะคะคือตั้งใจที่จะมาฝึกฝนอบรมตัวเองเนี่ยค่ะเพราะว่า ไม่อย่างนั้นเนี่ย49 วันเกือบจะ2 เดือนนะคะเขาคงจะไม่ให้เวลากับตรงนี้นะคะดังนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากเลยค่ะในการที่จะคุยกับเขาค่ะให้เรียกว่าในการปรับความเป็นอยู่
ครับ ครับ
นะคะให้มันแบบว่าประมาณว่าไปได้ด้วยดีนะคะอย่างส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของการ อยู่ร่วมกันนะคะการตื่นการนอนการอะไรอย่างเงี้ยค่ะความตรงต่อเวลา
ในเรื่องของการหลับนอนอะไรเงี้ยครับในเรื่องของการพักเนี่ยนอนในเต็นท์หรือว่านอนที่ไหนบ้างครับ
ค่ะก็น้องๆค่ะก็จะมีเต็นท์เป็นของตัวเองนะคะ1 คน1เต็นท์ค่ะก็จะนอนอยู่ที่ชั้นล่างนะคะค่ะในส่วนของความเป็นอยู่โดยทั่วไปค่ะก็จะเป็นเรื่องพื้นฐานที่เราจะฝึกน้องกันตั้งแต่การเข้านอนการตื่นนอนนะคะการทานอาหาร
ครับ อืม ครับ
นะคะการ เขาเรียกว่าการแต่งกายทุกอย่างเลยค่ะเป็นเรื่องของผู้หญิงที่เราจะฝึกเข้าไปอะค่ะซึ่ง ตรงนี้ค่ะถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ได้ยากเกินไปนะคะเมื่อเขากลับออกไปใช้ชีวิตในมหาลัยค่ะเป็นสิ่งที่ทำได้จริงทำได้ง่ายแล้วก็ทำได้ถ้าเกิดเราได้ทำ
แล้วจากการอบรมที่ผมเคยทราบมาเนี่ยครับมีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับเกี่ยวกับน้องๆมีเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดไหนอะไรเงี้ยครับเพราะทุกโครงการเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไม่มากก็น้อยเลยครับ
ค่ะก็อันนี้เดี๋ยวพี่ก็ต้องขอพูดในเรื่องของตัวเองก่อนนะคะเพราะว่าพี่เองก็เป็นหนึ่งในอดีตธรรมทายาทหญิงรุ่นที่ 26เนี่ยค่ะ
ครับ อืม ครับ
ก็จริงๆแล้วโครงการนี้นะคะก็สร้างจุดเปลี่ยนในชีวิตของพี่เยอะเลยเหมือนกันเนี่ยค่ะอย่างเช่นก่อนอบรมนะคะเราจะเห็นว่าอย่างเรื่องของวินัยอะค่ะวินัยเคารพอดทนเนี่ยค่ะเราว่าเรามีเยอะแล้วนะคะแต่พอมาเจอในโครงการเนี่ยรู้สึกว่าโห
ครับ ครับ ยิ่งกว่า
ยิ่งกว่าอีกค่ะน้องอั๋นเพราะว่าสิ่งที่พระอาจารย์แล้วก็ทีมงานได้จัดให้กับพวกเรานะคะถือว่าเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆเลยนะคะเราได้มีโอกาสฝึกตัวเองในรูปแบบต่างๆมากมายนะคะซึ่ง พอกลับไปใช้ในมหาลัยอะค่ะก็จะเห็นว่าเรารู้สึกว่าเรามั่นใจมากขึ้นนะคะในการที่จะใช้ชีวิตร่วมกับเพื่อนๆหรือว่าอาจารย์อย่างเงี้ยนะคะรวมถึงในเรื่องของกระบวนการคิดการเรียนของเรานะคะมันก็ดีขึ้นไปหมดเลยอะค่ะใช่ค่ะแล้วอย่างน้องๆใช่ไหมคะก็จะมีตัวอย่างน้องที่อันนี้ที่พี่เห็นนะคะเหมือนว่าเป็นน้อง
ครับ
ในสถาบันเดียวกัน
ครับ
นะคะที่มาอบรมนะคะ คือน้องเขาเนี่ยก่อนหน้านี้เป็นเด็กที่ไม่ค่อยจะแบบไม่ค่อยพูดเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าแสดงออกนะคะแต่ว่าในโครงการเราเนี่ยมันก็จะ มีคอร์สมีหลักสูตรที่แบบว่าให้น้องๆได้มีโอกาส
อืม
กล้าแสดงออกมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามาบอกกับพี่ว่าเนี่ยหนูเนี่ยต้องขอบคุณพี่ๆชมรมพุทธเลยนะคะที่แนะนำแล้วก็ชวนเขามาโครงการนี้เพราะว่าทำให้เขารู้สึกว่าเขา
ครับ
กล้าที่จะพูดคุยกับคนอื่นมากขึ้นแล้วก็มั่นใจมากขึ้นตอนนี้เขาแบบมีเพื่อนเยอะแยะมากมายเลยนะคะเป็นที่รักของเพื่อนๆแล้วก็ที่สำคัญคือน้องเนี่ยค่ะน้องคนนี้นะคะก็เป็นเด็กที่เข้าใจในเรื่องของสมาธิในเรื่องของบุญบาปเนี่ยค่ะแล้วก็ที่สำคัญพอเขากลับออกไปเนี่ยเขาก็ไปชวนเพื่อนๆมานะคะพี่ก็ไปเยี่ยมเขา
ครับ อ๋อ ครับ
ที่มหาลัยก็ไปชวนเพื่อนๆมาสวดมนต์นั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่หนึ่งคนเนี่ยค่ะคือแค่หนึ่งคนเปลี่ยนคนอื่นก็เปลี่ยนตามได้
ครับผมก็ที่ผมเห็นเนี่ยธรรมทายาทหญิงเขาจะมีการมีบุคลิกภาพใช่ไหมครับมีบุคลิกภาพที่ดีแล้วมีทีมงานจาก
ค่ะ ค่ะ
ข้างนอกมาให้การอบรมเกี่ยวกับบุคลิกภาพไหมครับ
ค่ะก็จะมีค่ะ มีตั้งแต่อย่างเจ้าหน้าที่การบินไทยนะคะที่จะมาสอนในเรื่องของ
อืมจากการบินไทยเลย
ใช่ค่ะในเรื่องของการปรับบุคลิกภาพของน้องๆนะคะให้ดูดีนะคะแล้วก็มีสง่ามากขึ้นนะคะแล้วก็ในเรื่องของการดูแลสุขภาพค่ะก็จะมีพี่หมอนะคะพี่หมอสายเขาเรียกว่าสาขาต่างๆนะคะ
อืม ครับ
ก็จะมาสอนน้องในการดูแลตัวเองค่ะเพราะว่าต้องบอกว่าผู้หญิงใช่ไหมคะก็จะมี
ครับ
เรื่องราวเยอะมากมายเลยนะคะที่ต้องดูแลตัวเองนะคะ
ในโครงการนี้เขาให้ใช้กระจกได้ไหมครับผู้หญิง
ใช้กระจกได้ไหม
เพราะผู้หญิงส่วนมากเขาจะส่องกระจกอะไรเงี้ยครับ
ค่ะไม่ได้ค่ะ
อ๋อไม่ได้ต้องทา
คือไม่ได้ในที่นี้หมายความว่าในของส่วนตัวค่ะก็คือแต่ละคนก็จะไม่มีกระจกแต่ว่าก็จะมีของส่วนกลาง
ครับ อืม ของส่วนกลางให้
นะคะ ให้ไว้นะคะ
ครับผมแล้วทาแป้งทาลิปสติกอะไรได้ไหมครับ
อันนี้เราให้งดไว้ก่อน
งดไว้ก่อน
ค่ะเขาเรียกว่าให้มาสวยด้วยศีลนะคะใช่ค่ะน้องๆจะได้ฝึกในเรื่องของการถือศีลในนั่งสมาธิจริงแล้วพอเขาทำไปทำไปเนี่ยเขาจะเห็นว่ารูปร่างหน้าตาผิวพรรณเขาก็จะดูสดใสจากข้างในแล้วข้างนอกมันก็จะสวยสวยตามเองนะคะ
อืม ครับผมที่ผมเคยเห็นมาเนี่ย น้องๆธรรมทายาทหญิงเขาจะ เดินเดินไม่ได้เดินเดินเหมือนโครงการอื่นใช่ไหมครับไม่ได้เดินแบบเป็นกลุ่มอะไรเงี้ยเขาเดินแบบเป็นคู่ใช่ไหมครับอันนี้เราฝึกเพื่ออะไรครับ
ค่ะ ค่ะก็คือในเรื่องของ ทักษะการเดินนะคะก็จะเรื่องความมีระเบียบวินัยอะค่ะคือตั้งแต่การถือกระเป๋าการจับกระเป๋าต้องหันโลโก้ธรรมทายาทหญิงไปด้านไหนต้อง
อืม
ถือไว้กี่องศาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เดินยังไงเดินไม่ลากเท้าด้วยเนี่ยค่ะก็คือทุกอย่างเลยค่ะก็จะใส่รายละเอียดลงไป
ครับ
ค่ะ
จะได้เป็นผู้หญิงเหมือนว่า 200% จริงๆครับผมครับในเรื่องของธรรมทายาทชายนะครับก็ได้อบรมได้บวชเป็นพระนะครับเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัยแต่ถ้าเป็นผู้หญิงครับก็ได้มีโอกาสมาบวชใจในโครงการอบรมธรรมทายาทหญิงครับก็ขอเชิญชวนครับนิสิตนักศึกษานะครับที่เป็นเพศหญิงนะครับหญิงแท้ๆเลยนะครับมาร่วมกันครับฝึกอบรมตนเองให้เป็นผู้หญิง
ถูกต้องค่ะ
200% ครับ ครับสำหรับวันนี้ผมและรายการคิดใหญ่ใจดีครับต้องขอขอบพระคุณครับพี่ฝนครับที่มาร่วมพูดคุยเรื่องราวดีๆกับเราในรายการวันนี้ครับ
พี่วี่คะเดียชอบมากๆเลยค่ะโครงการอบรมธรรมทายาทหญิงเนี่ยเดี๋ยวว่าปีหน้าเนี่ยต้องลองให้ได้เลยค่ะ
ครับ ต้องลองนะครับน้องเดีย
ดีมากเลยค่ะน้องเดียพี่กับพี่อั๋นเนี่ยสนับสนุนเชียร์เต็มที่ค่ะแต่ว่ารีบๆหน่อยนะคะเพราะว่าเขารับถึงอายุ
เต็มที่
25 เท่านั้นเองค่ะแต่ว่าพี่ว่าน้องเดียตอนนี้เนี่ยไปไกลแล้วนะคะพี่ว่ารีบหน่อยก็ดี
เอาอีกแล้วพี่แอนน่ะ
แต่อย่าไปแกล้งน้องงั้นสิครับแต่ว่าน่าจะเป็นเรื่องจริงนะครับผม
ค่ะ
<laughs> และสัปดาห์นี้ครับผมเป็นสัปดาห์ของวันวิสาขบูชาครับดังนั้นอยากให้ท่านผู้ชมนะครับได้รักษาใจของเราให้ใสๆอยู่ในบุญตลอดเวลาเลยนะครับผมและก่อนจากกันวันนี้ครับการให้แม้ว่าจะเป็นสิ่งเล็กน้อยสำหรับผู้ให้แต่ว่าอาจจะเป็นสิ่งที่ล้ำค่าสำหรับผู้รับก็ได้ครับวันนี้คิดใหญ่ใจดีต้องลาทุกๆท่านไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายเย้เย้เย้
ที่จากศูนย์อบรมทั่วประเทศเลยนะคะที่ผ่านมาจากเดือนเมษายนที่แล้วแหละโครงการ
สามเณรภาคฤดูร้อน
พรทชา
แล้วโครงการ เอาใหม่
และสำหรับ ข่าว แล้วสำหรับข่าววันนี้ก็หมดลงแล้วนะคะงั้นเดี๋ยวพักสักครู่นะคะเดี๋ยวเราเฮ้ยแป๊บนึงพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่แล้วเดี๋ยวเรามาชมสิ่งที่น่าสนใจกันต่อค่ะ
สวัสดีครับผม <laughs> เดี๋ยวนะ รุ่นที่ 30 แล้ววันนี้ครับเราจะมา <laughs> โอ้ได้ฟังจากพี่ที่ฝนนะครับได้เล่าให้กับพวกเราฟังเนี่ยเดี๋ยว ครับได้ฟังจากพี่ฝนเล่ามานะครับว่าน้องๆมีความ
ค่ะแล้วก็พี่ก้อยเนี่ยเขาก็เป็นประธานชมรมพุทธศาสตร์
ใช่แล้วที่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ พี่เขาเป็นกรรมการค่ะแต่หน้าพี่เขาบอกว่าเหมือนประธานอะไรอย่างเงี้ย
แนะนำตัวเอง
ขาช้ามากเลยอ่ะแค่นั้นช้าเหรอนี่สิ
โหยเจ๋งมากเลยเนาะ
ที่จะทำเพื่อเธอได้ทุกอย่างขอเป็นกำลังใจ